สวัสดีค่ะ วันนี้ FIT@HOME กับครูนันนะคะ วันนี้อากาศร้อนเลยทีเดียว <laughs> วันนี้เราจะมาออกเป็นการออกสะโพกต้นขาแบบ low impact นะคะ ก็คือการลดการกระแทกจะไม่มีการกระโดด เคลื่อนไหวอย่างช้าๆและใช้การโฟกัสที่กล้ามเนื้อแทน จะ สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องหัวเข่าผู้สูงอายุ หรือแบบผู้หญิงที่มีประจำเดือนไม่อยากวิ่ง ไม่อยากให้รู้สึกแบบมันเคลื่อนไหวมากใช้ตัวนี้ได้ โอเค เรามาเริ่มกันค่ะ ท่าหนึ่ง เป็นการ ยืนเท้ากว้างกว่าสะโพกเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ไม่มากนะ เป็นการยืดขึ้น แล้วสควอตลง ยืดขึ้น แล้วสควอตลงนะ ยืดเหย่งปลายเท้าลง ยืด ลง ไป นะ ถ้าเราสัก30วิถึง40วิก็ได้นะคะ เอาเท่าที่ไหวนะ อันนี้เป็นท่าแรก ท่าที่สอง เมื่อกี้เราเท้ากว้าง ตอนนี้เราเหยียบเข้ามาเป็นเท้าแคบค่ะ แต่ว่าไม่ถึงขนาดต้องติดกันเลยนะ เอาพอยืนเต็มเท้ามีการยืนที่ทรงตัวได้ เพราะว่าเราจะต้องใช้ขาข้างเดียว แต่ถ้าใครไม่ได้อาจจะใช้เก้าอี้มาวางด้านข้างเพื่อเป็นการจับให้เราช่วยในการทรงตัวก็ได้นะคะ สควอตลงย่อก้นไปเล็กน้อยนะ แล้วเตะไปด้านข้าง นะด้านข้าง หรือใครไม่ได้แต่แค่นี้ เกร็งไว้ข้างละ30วิ ไป นะคะท่าที่3จากเมื่อกี้เราไปด้านข้างแล้ว อันนี้มาด้านหลัง ยืนเหมือนเดิมค่ะอาจจะเอาเก้าอี้จับไว้ด้านหน้านะ ยืนเท้าไม่ชิดแล้วก็ไม่กว้างจนเกินไป ย่อเข่าเล็กน้อยงอเข่าเล็กน้อยแล้วเตะไปด้านหลังใครขาตึงได้ตึง ไม่ต้องเตะสูงไปกว่าสะโพกมากนะคะโน้มตัวไปด้านหน้าเกร็งท้อง เขมวท้องโก่งหลังนิดหน่อย ไม่แอนนะ ขึ้น ขึ้นสองข้างครั้งนี้ ไปโน้มตัวนิดหน่อยแล้วขึ้น ขึ้น ขึ้น ใครไม่ได้แค่นี้ เป็นการสับเท้าไปด้านหลัง แต่เรายังคงเกร็งไว้นะคะสะโพกต้นขาตรงนี้ได้เลย ท่าสุดท้ายค่ะ อันนี้เป็นท่านั่ง นั่งลักษณะ ประมาณนี้นะ เข่า ลง แล้ว พับลำตัวลงดันสะโพกไปด้านหลังขึ้นฮิป ลง ขึ้น ลง ขึ้น โอเค มีทั้งหมด 4 ท่านะคะ ใครไหวอาจจะทำท่าละ 1 นาทีเลยก็ได้ วนไปสัก 3-4 เซตได้เลย วันนี้เบาๆนะคะสำหรับคุณนันขอบคุณค่ะ FIT@HOME วันนี้